นี่คือเหรียญแก้ชง อธิบายฟังก่อน นี่คือเหรียญแก้ชงนะคะ เหรียญแก้ชง <laughs> นี่อธิบายฟังในวัดเลย เหรียญแก้ชงคือเป็นแบบนี้ น่ารัก แก้ชงปีชวดใช่ไหมลูก นะเขาให้ใส่ที่คอ เราก็ใส่ที่คอ ใส่ทิ้งไว้ห้ามถอดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ปะทะสิ่งกับชั่ว คือถ้าสิ่งไม่ดีมาเนี่ย เหรียญเนี้ยจะรับก่อน จากที่พี่เขาบอกนะ เหรียญเนี้ยจะรับก่อน เขาจะทำให้เราแคล้วคลาดเจอแต่สิ่งดีๆ และก็ประกอบการธุรกิจอะไรร่ำรวยสาธุ ไปแล้ว ที่นี่คือศาลเจ้าหลี่เถากง มาขอนแก่นนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปีนี้ปีใหม่แล้วใครปีชงก็ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญนะเหมือนพี่ออนนะคะ พี่ออนก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนไปดูที่กันดีกว่า บ๊ายบาย